ในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันที่บ้าน L ซึ่งเรามาโยน airdrop ขังตัวเองแบบนี้นะครับจากนั้นเราจะมาดูกันว่าศัตรูที่ขึ้นมาชาร์จเราเนี่ยจะรู้สึกยังไงจะทำอะไรกับเราบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคจากนี้เราจะล่อคนนะครับ ดู
หมดแล้ว เดี๋ยวซอง
เดี๋ยวเราอยู่ในวงอยู่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนอะ นี่เหรอ
แน่เอ105 105บนเขาเลยแล้วผมจะล้มนะผมล้มนะ
เขา โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยคุณตี้คุณตี้ไอ้เหี้ย
คานมาคานมาเดี๋ยวมันก็มาแหละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กำลังเข้าไป
อุ้ยเห็นกูเห็นกูเอ้ย
เฮ้ยมันยิงกันมันยิงกันมันยิงกัน
เฮ้ยมีคนโยนระเบิดมาแบ็ค เฮ้ยโดนนะเนี่ย
มันเหลี่ยม
เฮ้ยโดนนะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาแล้ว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 
ไม่เป็นไรพี่
ชุบพี่ตรงนี้นะชุบพี่ชุบพี่อะไรโอเคโอเค
ไม่เป็นไร ลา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  <laughs> ชัวร์
ก็ยิงเลยครับโอ้ย
ก็ยิงเลยครับ
ขวาขวายิงขวายิงขวายิง
ก็ยิงเลยครับก็ยิงเลยครับ
ก็ยิงเลยครับก็ยิงเลยครับ
ก็ยิงเลยครับ ก็ยิงเลยครับ
ก็ยิงเลยครับ
ยิงเลยครับ
ยิงเลยครับ
แล้วก็กลับมาโดนขังไปครับหายถอดใจจังเลย
ไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับปิ้วปิ้วครับปิ้วครับปิ้วปิ้วครับ
หัวแตกครับหัวแตกครับเดี๋ยวหัวแตกครับ
วิบับครับวิบับวิบับครับ
โอ้
โอ้มันอยู่ไปแล้วครับ
เฮ้ยแต่คนเล่นระเบิดเฮ้ยพี่มันขึ้นมาแล้ว พี่มีระเบิดนะ
มาเลยครับมาเลยครับ
มีระเบิดนะ
ระเบิดนะครับเออโอ้โดนแล้วครับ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 พี่ครับ
แล้วไงอะครับแล้วไงอะครับ
เขาจะซ้ำเราอะครับทำไม่ได้ครับ
แล้วไงก็ทำดิครับ
โอ้ไกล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 
โอ้ไกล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 
ไปไปฆ่ามันนั่นแหละ
ให้เพื่อนมาชุบให้เพื่อนมาชุบให้เพื่อนมาชุบ
นั่นแหละ สักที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 
ตั้งทีดิตั้งทีดิ
แบ็คเราคิดยังไงกับการลงไปตลบหลังมันวะ
ไปดิพี่
ถ้ามันขึ้นมาอีก มันจะเข้าวงแล้วมันจะเข้าวงแล้ว พี่มาแล้วน้องพี่
พี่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 ยิงยิง
ดาวดาวดาว
ทำเลยพี่ ระเบิดนะพี่ระเบิด
แตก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 
เอ้ แตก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 
แตกแตกแตกวิ่งมาดิมึงวิ่งมาดิมึงวิ่งมาดิมึงวิ่งมาดิ
แตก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 เอาดิมาดิมาดิวิ่งมาดิมาดิ
เอาละครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะไม่ขัดใจน้องๆนะครับไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้วครับน้องๆ
เฮ้ยกันใจน้องๆเฮ้ย
เอาแย่แล้ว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 
เฮ้ยพี่ เย่แล้วเย่แล้วเย่แล้ว เรียบร้อย
โทษทีนะครับน้องๆ <laughs> พี่ทำได้แค่นี้ครับ
เขาวงถังไหมนะ ไม่ได้ยินใช่ไหม
บอก ได้ยิน
หรือว่าไม่ได้ยินพูดความจริงมาเถอะ
<laughs> ความจริงคือกูแบบได้ยินชัดเจ๋วเลย
พูดความจริงมาเถอะ ไม่ได้ยินไม่ได้ยินคีโมอ่ะไปหัดเป็นคนคีโมมาตอนไหนเนี่ยเราอ่ะ
<laughs>
อ๋อยังไม่ได้ยินเลย
ไอสัตว์ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆเลยดังขึ้นเรื่อยๆ
<laughs> ตาดาแล้วพี่ชายไปมันต้อง
ดังขึ้นเรื่อย
level up
<laughs> ๆกูมีพกกระบอกเดียว
หลายตัวเลยหลายตัวเลย ผมไปแล้วพี่ผมแล้วไปเฮ้ยเฮ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ยใครยิงวะ
แบ็คกูมีพกกระบอกเดียว ไม่เอาแบ็คไม่พร้อมไม่พร้อม
ไม่พร้อมเหมือนกันไม่พร้อมเหมือนกัน
ไม่พร้อมก็ออกมา โอ้โหพ่อหนุ่ม
ตาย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 
<laughs> แตกหนึ่ง <laughs> ลอยลอยหลังลอยหลัง
หลายหลัง
เมจูตอนเพจ4
4 คิว
คิวเลยเก่งได้พี่จริงๆนะน้องชายคนเนี้ย
ใช่แล้วพี่ชายไม่ทำหาเลย
<laughs>
สบายแล้ว
โอ้
เฮ้ยพี่เอามาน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 ี่
ไม่ที่บ้านมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้กำลังหั่นหมูอยู่
<laughs> เชี่ ชี้ แต่จะไปตั้งไอ้วอลพี่เอ้ยอะไรนะ
เขาเรียกว่าบทครั้งที่สองแล้วก็แบบมัน
อะไร อะไร ไอ้แบ๊กบ้านมึงถล่มแล้วมั้งนั่นไอ้สัตว์
อะไร เอ้ายังไม่ละเอียดนี่
บดหมูอีกแล้วเหรออ่ะ โดนได้ยัง
ยัง
โดนได้ยัง โดนได้ยัง
ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวปาให้แล้วกัน แหมเอาให้หมดเลยอีกไหมอีกไหม
โดนตัวเองตายนั่นแหละสัตว์เราต้องรีบหน่อยนะแบ็คเดี๋ยววงมันจะไม่อยู่กับเราแล้วนะ
รีบไงเหรอเนี่ย รู้แล้วทำอะไรดี
ทำอะไร ขึ้นมาทำไม
ไม่
ขึ้นมาทำไม
อยากขึ้นมาสิคือทำไมพี่ เฮ้ยมา
เฮ้ยกูลงแล้วกูลงแล้ว
เอ็นเดี๋ยวผมน็อกนะ
โอเคโอเค
ไม่ต้องชุบหรอกไม่ต้องชุบหรอกอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
ขานมาขานมา ขานมาขานมาอย่างน้อยก็ขานมาเว้ย
มาดู
มาชาร์จดิด็อกชาร์จเลยครับ
เงื้อก็มาดิน้องเฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เอ้ย
ระเบิด
ทันพอดี โอ้ยโอ้ยโดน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 
เฮ้ยเดี๋ยว ก็มาสิขังสองขังสองเอ้ยมันเล็งเล็งเล็งหัวอ่ะเล็งดิเล็งดิ
เล็งด้วยเล็งด้วย
พี่อ่ะพี่วับแล้วยิงมาดิ ไม่ต้องมีเอเจ็บเก้านะ เฮ้ยได้หนึ่งตัว
เฮ้ย
เฮ้ยมันเหลี่ยวมันเหลี่ยวพี่มันเหลี่ยวมันเหลี่ยว
วีบอบวีบอบ วีบอบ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 
ช่วยกันช่วยกัน เอ้ยเดี๋ยว
วีบอบวีบอบวีบอบ
ดี เออ
วีบอบวีบอบ
ดีไม่ไอ้ skill พี่ทำอยู่เฮ้ยหัวแตกหัวแตกหัวแตก
แตกตอก
แต่เรียบร้อย
โหดจังเลยอ่ะพี่โหดจังเลยอ่ะ ก็ไม่ขัดใจเลยนะครับน้องๆ
ยิงล่อเลยยิงล่อเลยจะได้แล้วจะได้แล้ว
โอเคโอเค ห้องพี่มี Wi-Fi ห้องพี่มี Wi-Fi ห้องพี่มี Wi-Fi Wi-Fi ฟรี Wi-Fi ฟรี
<laughs> ผมจะเล่นอีกมุกนึงพี่ก็เล่นอีกมุกนึงนะ บอกว่ายิงล่อยิงล่อเนี่ยยิงล่อเนี่ยนะล่อล่อล่อหลายล่อเลยข้างล่าง
อ๋อยิงล่ออ่ะยิงล่อก็ได้อ่ะ ยิงล่อยิงล่อรถยิงล่อรถยิงล่อรถ
<laughs>
โอเคเราโยน airdrop กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเลยครับ
เฮ้ยคนมาคนมาคนมา
เฮ้ยคนมาพอดีเหรอสุดยอดไปเลย
คนมาคนมาได้ยินเสียงชักมีด
ใช่ใช่ใช่ได้ยินเหมือนกัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง NW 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 เดี๋ยวผมให้มันยิงนะ
โอเคโอเค
น้อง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 ห้องพี่มีแมวห้องพี่มีแมวไอ้เชี่ยแม่งมันรู้อ่ะมันรู้เยอะไอ้นี่มันรู้เยอะพี่มันจะขึ้นตรงนี้
รู้เยอะ
มันรู้เยอะมันรู้เยอะ
พี่กันไว้ก่อนแล้วกันนะ ตั้งไอวอลไปเลย
มันไปทางพี่อ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว่าไงเป็นสาวน้อยว่าไงเลย
สาวน้อยสาวน้อย
เฮ้ยสองตัวสองตัววิบบ๊อบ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  วิบบ๊อบว้าย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกลือเลย
วิบบ้า จุบบี้ทีแบ็ค
น้องไปหนึ่งก่อน
จุบบี้ทีวิบบ๊อบวิบบ๊อบ แบ็คเรามาวิบบ๊อบดีกว่าแบ็ควิบบ๊อบล่อไปดีกว่าเราจะไม่ยิงมันเลยวิบบ๊อบวิบบ๊อบ
ตายคู่ตายคู่
วิบบ๊อบวิบบ๊อบ
วิบบ๊อบ
บ๊อบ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  บ๊อบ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  แบบกูเราบ๊อบบ๊อบบ๊อบอยู่ บ๊อบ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  บ๊อบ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 
เดี๋ยว
เฮ้ยมันยิงนะแบ็คระวังนะ
ไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงผมพี่
บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
ตายเลยโซน
บ๊อบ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  เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วบ๊อบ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  อุ้ยบ๊อบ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเหี้ยเลโซนไอ้เหี้ยดิ
ตายคู่เลย
มึงกูแบ๊กมึงกูจะบอกว่า go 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 go
เล่นโซนก็เหี้ยเลย
จัดฉากนะครับจัดฉากนะครับจัดฉากเลยนะครับ
จัดฉากครับจัดฉากเล่นโซนด้วยครับ
ใช่ครับ แบ็ค กูลืมไปเลยเนี่ย ไอ้สัตว์ เหมือนพับจอไปทำอย่างอื่นอยู่งั้นนะ
ต่างคนต่าง
น้องๆพี่มาแล้วครับน้องๆโอเค
น้องๆอย่าทำตานะครับ
พี่โยน airdrop ก่อนนะครับน้องๆโอเคโอเคครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเหมือนจะนิ่งไปชั่วคู่อ่ะ <laughs> คนเดียว
นิ่งคู่ด้วย
เอาละครับ มาแล้วครับ
อย่างนี้เราคนเราคนเราคน
เขินยังเลยเขินยังเลย โอ้ พอดีเลยโอ้ยแต่ว่าช่องว่างมันเยอะหน่อยนะแบ็ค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 ถ้ามึงมาจ้าเอ๋มันประมาณนี้นะ มึงนอนตรงนี้เลย คือไปนอนบน airdrop เลยแบ็คเพื่อ content ของเราไงล่ะเออแหละแหละ เอาลง
มารอตายอีก
ตัวรอตาย
สุดท้ายก็เป็นตัวรอ
น้องๆเขารอดูอยู่ไงแบ็คตายหามากๆมุมนี้เลยมุมนี้แหละฮาเขาบอก
ใครมันบัง
เอาล่ะตอนนี้เราจะล่อคนนะครับ เฮ้ยเราอยู่ในวงพอดีแบ็คเฮ้ยมีคนมีคน มีคนมีคนมีคน
อยู่ไหนมันอยู่ไหนเฮ้ย
อยู่ขวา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 
เห็นแล้ว
มันจะมาปะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วแบ็คกระโดดขึ้นโอเคโอเคโอเคมึงแห่ทำไมนะแห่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 นะ
โอเคโอเคแห่แห่ดูลูกปืนเนี่ยแม่ง
เออถือปืนไว้ถือปืนไว้ ว้า แห่มาแล้วมาแล้วมาแล้วแห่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 เลยนะแห่แห่แห่
แห่
แห่
ไอ้เงี้ยไม่ได้ยิงเลยชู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 
โอ้ยอย่างน้อยเว้ยอย่างน้อยเว้ยอย่างน้อยมันก็เข้ามายิงเราไม่ได้เราต่อไม่ได้
พี่ผมก็เอาเลยดีเดี๋ยวผมก็จะตาย
ไอ้บิบบ๊อบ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 
เฮ้ยพี่ขังแล้ว
ขังแล้วมึงให้กูทำไงอ่ะไอ้แบ็ค
ไม่รู้
ไม่มีระเบิด
ไม่รู้
ไม่มีเอา
เฮ้ยระเบิดมันเฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยโอ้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  โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยระเบิดเยอะจังเฮ้ยระเบิดเยอะเกิน
โอ้โอ้ โอ้ โอ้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  ใจเย็นใจเย็นนะครับวัยรุ่นนะครับใจเย็นนะครับวัยรุ่นครับ
วัยรุ่นใจ
มึงใจร้อนใจร้อนใจร้อนเหรอใจร้อนเหรอใจร้อนใจร้อนเหรอ เฮ้ย ข้าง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  โอ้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 มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวบิบบ๊อบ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 
วิ่งว้าวกันเหรอ
บิบบ๊อบ เมื่อกี้กูข้างเลยแบ็คกูข้างเลยบ้าข้าง
บาครั้ง
เฮ้ยมีคนมาแบ็ค
เฮ้ยระเบิดอีกแล้วเบื่อเว้ย
โยนแต่ระเบิด มาแล้วมาแล้วโอ้โหแบ็ค มาแล้วมาแล้วโอ้โหแบ็ค โอ้โหแบ็ค เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ อะไรวะนั่นน่ะไอ้สัตว์ ปิวไปเลยเออ ปิวเลยเออ
แม่งนักเตะจะได้ยี
นั่นถึงที่เรายี่อ่ะ ยังชอบเว้ยยังชอบเลยเว้ยไอ้สัตว์หา8ช็อตแล้วกันนะแต่ไม่ได้8ช็อตก็จะได้8นาทีแล้ววันนี้เราก็พักโอ้โห
เออ พูดแลดูง่าย
มันจะง่ายนะคนไหนบอกกูจัดฉากได้ไอ้เหี้ยจัดฉากคุยอะไรในแรงฮะดู แง่งตาดูนี่จัดฉากเหี้ยอะไรในแรงก่อนที่เราจะโยน airdrop ได้เราต้องฆ่าคนก่อนนะครับเนี่ยนี่คือความยากของมันอีกพูดเยอะเฮ้ยแบ็คหลัง
ไอ้เหี้ยหลังกูโอ้ หลังข้า พี่ชายมาตามผ้
กูว่าแล
ม
ว
เร็วไอ้วอตั้งสวยสวย
เฮ้ยทันไหมเนี่ย เฮ้ยได้
สวยตกกับหินพี่ได้แล้ว
นี่ไง
นี่ไง
มึงคิดว่าง่ายเออตกคลิปอ่ะเหรอจะฉากเหี้ยอะไรล่ะฉากได้แรงเออฮะ
ไล่มันไล่
ที่หลายคนบอกผมจัดฉากนะครับไม่มีใครเขาว่าจัดฉากได้แรงหรอกเว้ย เตรียมติดเน็ตบนดวงจันทร์นาซาร่วมมือกับโนเกียเพื่อนำเครือข่าย 4G ไปติดตั้งบนดวงจันทร์ให้ได้ในปี 2028 อีก
ฮะอะไรเรื่องจันอะไรนะ
เขาจะเอาเน็ตไปติดที่ดวงจันทร์เพื่อให้แบบนักบินอวกาศที่ไปอ่ะได้ใช้แบบโทรศัพท์อะไรแบบติดต่อสื่อสารกับโลกได้เลยอ่ะกูคิดว่าวิดีโอคอลมาได้เฮ้ยมึงคิดดูดิแบ็ควิดีโอคอลจากดวงจันทร์ไง
อืม เออแต่ว่าผมไม่อยู่ดวงจันทร์แต่ผมจะคอกับพี่แล้วกันงั้นอ่ะ
เออ
สวัสดีพี่ชายนี่ผมลอยได้อะไรเงี้ย
โทรศัพท์หลุดมือหาย <laughs> ลอยหนี
<laughs> ลอยเลย
<laughs> พี่คงจะฆ่าคนได้4คนแล้วก็ไปโยน airdrop อย่างแบบเท่ๆอะไรกัน <laughs> ไอ้เหี้ยกูเพิ่งยิงบนนัดเดียวเอง แม่งสวนกูไป
เดี๋ยวละต้องทำอะไรกันวะเนี่ย
<laughs> คลิปนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมจะตัดไปเบื้องหลังแล้วกันนะตัวนี้นะจะได้ให้รู้ว่าแม่งจัดฉากไหม
เป็นที่อะไรกับ AK เดี๋ยวเป็น AK ลูกก็สุดโคตรกระจับ
แบ็ค กูได้แล้วว่ะกูได้ดาบแล้วว่ะแบ็ค โคตรเหี้ย
อะไรกันครับเนี่ย
อีกแล้ว กูได้ปืนของเขาไหมเนี่ยชีวิตเนี่ย
ได้ปืนสองสามก็บอกเลยวะพี่ชาย เมื่อกี้ผมเห็นตรงนี้สองตัว
ได้ ช่วยกูด้วย มันมาหากูแล้วมึงมาดิยัดแม่มาดิยัดแม่
เฮ้ยมันไม่ตาย ยิงก่อน
ว้า แม่งเอ้ย
โอ้ ยยิงก็ยิงมันก่อนเนี่ยเรื่องมันเหลือ50ได้ไงวะ งง
แม่ง วันนี้เราคงทำคอนเทนต์นี้ไม่เสร็จแล้วอะพี่ว่า
ไม่ต้องถามแล้ววันนี้
<laughs>